โป๊ะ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 
ผู้หญิงก็ห้ามได้บัดนี้ แต่ว่าตอนเอาขึ้นมาแต่ปราสาทผู้หญิงจะบ่ได้ต้องผูกสายสัมพันธ์นั่นนะ เออเพื่อวิญญาณนั่นจะมาถึงอันนี้ก็เป็น สบายดีเด้อเนาะ อันนี้ก็เป็นมือที่สามเลยเนาะตอนนี้เราก็ยังอยู่บ้านอาจึงดีแลอยู่เลยเนาะอ่าตอนนี้หลังจากที่เพิ่นเอา กระดูก คนที่เสียชีวิตเนี่ยที่พี่น้องเพิ่นนะนะเขามาในหมู่บ้านสามมื้อแหละเนาะแล้วก็มื้อที่สี่เพิ่นจะเอากลับคืนไปได้เนาะจะเอากลับคืนไปไว้อยู่ปราสาทแต่ว่าจะเป็นปราสาทตัวใหม่ได้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปชมภาพบรรยากาศอยู่ข้างในเด้อว่าเป็นอะไร นี่เนาะหลังจากที่เพิ่นก็ได้ อ่าเอาเขามาอยู่ในหมู่บ้านเนาะ ประมาณสี่มื้อแหละเขาก็ได้ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบุญเนาะในหมู่บ้านแล้วก็เขาก็ได้เอางัวเอาควายมาฆ่านะเนาะเออ หลังจากนั้นเพิ่นก็ได้เตรียมเลยเตรียมสิเอาลงคืนแต่เนาะเอาเขาไปอยู่ในปราสาทพุ่นแหละเออ ตอนนี้เพิ่นกำลังเตรียมแหละเออ คนในหมู่บ้านญาติพี่น้องแต่ละถิ่นแต่ละบ่อนก็มาเบิดนะ เนาะต้องมาเออ อันนี้บางคนก็ได้เสียชีวิตประมาณ อ่าสี่ห้าหกสิบปีเลยนะเนาะเออหลายปีแหละ บางคนก็กำลังเสีย สามปีสี่ปีนี้เพิ่นก็เอาขึ้นมาคือกันนะเออ เพิ่นเอาขึ้นมา เตรียม เออ นะ เริ่มไปแล้วบัดนี้ ในแต่ละคืนเขาก็จะมีการกองอ้อมนี่หลอนลำ เออแล้วก็เอางัวเอาควายมาฆ่าเออ เอางัวเอาควายมาฆ่าได้ เนาะอันนี้เป็นพิธีกรรมของพี่น้องชนเผ่ากะโดปะโกะเนาะเออ ที่เขาก็ได้เฮ็ดสืบทอดกันมา หลายรุ่นสู่อายุคนแหละเนาะเออ เฉพาะหมู่บ้านนี่ก็จะประมาณ หกสิบปีแล้วเนาะที่เพิ่นเฮ็ดนะเนาะเออ ที่เพิ่นเฮ็ด
เปิ้ลเปิ้ลเปิ้ล
เออนี่แหละเขาก็เรียนแถวไปแล้วบัดนี้
โอ้เจ้าไพ่นั่งรอยดิ
เรียงไปตามลำดับนะเนาะลำดับหนึ่งลำดับสองไปเออ เรียงตามลำดับ ไปเลยเนาะ ว่าอยู่ในหมู่บ้านนี่ก็จะมีสองตระกูลนะเนาะมีสองตระกูล สองตระกูลใหญ่เลยแหละตระกูลไอ้น้องเขาเนาะเออ ยกตัวอย่างก็เป็นตระกูล A ตระกูล B แนวนี้นะเป็นอ้ายเป็นน้องเออ เขาก็จะเห็น นี่แหละสองสามมื้อก่อนมันจะเอางัวเอาควายเอาแบะมาผูกเต็มอยู่นี่นะ เนาะ มาผูกไว้อยู่นี่แหละเขาก็จะขาอยู่นี่ เนาะเพื่อ เลี้ยงผีเขาเนาะอืม พี่ญาติพี่น้องก่อนแหละ นี่เนาะ ภาพบรรยากาศอยู่ข้างในสามสี่มื้อก่อน แต่เฮาก็บ่ได้บ่ได้คอยเข้ามา ในสองสามมื้อก่อน เนื่องจากว่าเฮาก็มีภารกิจ นี่เนาะเพิ่นเริ่มเอาออกจากนี่ได้บัดนี้ นี่ นี่แหละ นี่สามโลงตัวใหญ่ๆนี่จะเป็นคนกำลังเสียชีวิตประมาณ อ่าสองสามปีเนาะเออ มันก็เอาขึ้นมาคือกันเอาขึ้นมาแล้วเขาก็เตรียมจะเอาลงแล้วบัดนี้เออ นี่อันนี้ก็เป็นสายที่เพิ่นผูกไว้ ผูกไว้มาบอนนั้นโลงศพคนตายหั่นแหละเนาะ ก็ผูกเชื่อมโยงกับบอนฆ่าสัตว์เลย ความหมายของเพิ่นก็คือ อ่าส่งวิญญาณมานะแบบมาเลี้ยงอะนะต้องผูกสายสัมพันธ์นะนะ เออเพื่อวิญญาณนั่นจะมาถึงอันนี้คือความเชื่อส่วนบุ ส่วนชนเผ่าเขาเด้อเนาะเออ นี่ ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มไปเลยนะ แต่ย่างเป็นแถวไปแล้ว
โป๊ะโป๊ะตะโป๊ะโป๊ะตะโป๊ะใจโป๊ะโป๊ะ โป๊ะโป๊ะ โป๊ะ
นี่
ไอ้ละมาใจ โป๊ะโป๊ะโป๊ะใจโป๊ะ โป๊ะตะลุตะลุ โป๊ะ เลยละโป๊ะโป๊ะ
Atar lang, atar lang, atar lang, atar lang.
โป๊ะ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 ตันด้านช่อง
นี่ หามกันเป็นแถวนี่แม่นบ่ได้เนาะ เออ ญาติพี่น้องเพิ่น อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเจ้าหน้าที่เนาะแต่ว่าเพิ่นก็เป็นตระกูลญาติพี่น้องเพิ่นก็ต้องมานะ เออ อยากเกิดงานมาแล้ว ผู้หญิงก็ห้ามได้บัดนี้ แต่ว่าตอนเอาขึ้นมาแต่ปราสาทผู้หญิงจะบ่ได้ห้ามนะจะมีแต่ผู้ชาย เออ
โป๊ะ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 
Ờ.
บางคนก็ต้องเอาเงินไปหว่านนะ เพื่อส่งให้ ผู้ที่หลับตา ลาโลกไป แต่เฉพาะผู้ที่ ตายอ่าอุบัติเหตุอย่างเขาก็จะไปฝังต่างหากจะแยกต่างหาก ภาพบรรยากาศการไปปราสาทคืนเนาะ เดี๋ยวเรา <coughs> ไปเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ข้างในเลย บอนที่เพิ่นจะเอาลงไว้ แต่ว่าเพิ่นจะเอาไว้บอนใหม่นะ เอาไว้บอนใหม่ พิธีกรรมนี่ก็ <coughs> เขาจะจัดขึ้นนานที่เทื่อหนึ่งเลยเนาะ ประมาณ สามสี่สิบ ปีก็จะจัดขึ้นเทื่อหนึ่ง ก็อิงตามสภาพครอบครัวนะเนาะในแต่ละตระกูลที่เขา เก็บเงินสะสมไว้เนาะหลายๆปีนั่นแหละ เออเขาคอย อ่ารวบรวมเงินได้แล้วคอยมาจัดเนาะเพื่อซื้องัวซื้อควายนะ อิงตามสภาพความ อ่าสะดวกนำแล้วก็การค่าใช้จ่ายนำเนาะเออ นี่แหละ บางคนก็จนมีลูกหลานหลายแหละเนาะ เออเพราะว่าหลายปีได้หาหกสิบปีพุ่นเนาะเออ เพิ่นจากโลกไป สองตระกูลนี่ก็เป็นตระกูลค่อนข้างใหญ่อยู่เลยเนาะเออเพราะว่านี่ ที่มานี่จะเป็นญาติพี่น้องเพิ่นเองเบิดเนาะ จะอยู่ต่างบ้านต่างเมืองต่างแขวงก็ต้องมาได้เนาะ
Nó hay đỏ. Nó tôi.
เพิ่นก็ได้ เดินทางมาฮอดบ่อนปราสาทใหม่แล้วได้เนาะที่เพิ่นเฮ็ดเรือนหลังใหม่ให้หั้นนะ อ่าที่จะเก็บไว้ เอาตอนนี้ก็เริ่มมาฮอดบ้านใหม่แล้วเนาะ เป็นเรือนหลังใหม่ที่ชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดไป
เดี๋ยวหมดเลยเนี่ยเป็นเนี่ยเบียดหมดเลยเนี่ย
แต่ละตระกูล
ตั้งไงเลย กี่ไงเลยเดี๋ยว เตะลงแล้วแบลาตะกี้ไอ้ใจ นี่ญาละโวยนะเชฟ
อันนี้ก็จะเป็นอีกตระกูลหนึ่ง เออ
ที่ดอกได้ยาดันบาท
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน
จึงมาเสียไปกี่ นำยาเจ็บกิ้งไปตื้อตี hàng đồ đỏ hàng đồ đỏ thì
โอันนี้ก็เป็นอีกตระกูลหนึ่งเนาะ เออ
เทพอลบดเนาะ
แต่ก็จะเอาร่วมอยู่นี่ เป็นตระกูลลูกหลานนะ
จุดแห่เนี่ยหมดไปดูกันหน้าเริ่มมาหมด
แล้วอันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมประเพณี
เละเละก็ชุดแห่เนาะ
ของพี่น้องชนเผ่าปะโกะเฮาเนาะ และอยู่ประเทศเวียดนามเขาก็จะเฮ็ดคือกันนะ ประเทศเวียดนามกันก็จะเฮ็ดคือกัน ตอนนี้เพิ่นเริ่มเลี้ยงศพ
Om đồ là mà
ต่อกันต่อกันบาดห่างนะเชฟ
Yo, gajah long thep ở kersiat pakai. Yo.
เต้
Mẹ thế
จูนนี่ดู
Làng làng thì làng làng.
อย่ามาล่างก็จะลง
Làng lại ở kersiat.
อย่าคุณน้อย
Nào.
คุณน้อยโด่ง เต้ลงเต้ลงเต้ลง
Ada bo ai.
โดย
Ada bo ai.
เอาเราบอกยังน้ำมีโด่งแล้วก็จะโด่งไอ้พวก
Oh, yo, a chat tu ke a chat tu ke.
เดี๋ยวเขามาก็ต้อง
มี
Lên a chat.
น้ำมันลำ
เขาว่าเห็นคำสุดท้าย
Nằm vị bị aja.
น้ำมันลำ
มันนำมันนำเล็กบนมาแทงกระตึบ
Macam. Ayo. Ờ. Wah, ada preh ber biam jon tak gela.
แต่คุณน้อยโด่งประตู
ว่านี่กี่บ่
Pereng tatun.
เออ ก็ได้เลยได้มาตะตูน โยนปานั้น
แต่อันนั้นพวกอันนี้มันตายแต่หึงแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวนี้มันบ่มีเรือหยัง
อืมอืม
นั่นนะถ้าบ่มีเรือเฮาจำเป็นได้ยุบ
อืม
ยุบกระดิ่งขึ้นมา
โอ้
นะ คันว่ามีกระดูกอิหยังก็ขึ้นหมดเลย
อ๋อ
ก็ใช้ในโรงนี้กระดูกคันผู้ที่ยังอะนะแต่บ่ทันได้เน่าบ่ทันได้เปื่อยกระดูก
โดย
ยงมายงมันเอฟเอฟ
อ่า
แต่พวกอันนี้เนี่ยมันเปื่อยหมดแล้วกระดูกบ่มี
โอ้
หลายปีแล้วเด้แปดสิบปี
เพราะว่า หลายปีเลยเออแปดสิบปีก็มีหาหกสิบปีเนาะเออ
เออ แปดสิบอ่าแปดสิบลงมา
โอ
อันนั้นสูง้สุดก็มันแปดสิบ
แต่สมัยสงครามผมเนาะ
เออ
เออเออ
สมัยปู่ย่า
เออปู่ย่า
อันนี้พ่ออันนี้คนนั้นได้แล้วอันนั้นเจ็ดสิบปลาย
โอ้
บ่ทันได้ฮู้เลย
เนื้อสีนอิหยังมันก็ย่อยสลายก็เป็นดิน
ไม่ นั่น
มันก็จะเอาดินมาเนาะ
ผมมาคุณหน่วยกระจะน้องกีปะ
มารวม
แม่เอาบ่
รอถ้าเรียงเป็นลำดับ
แม่เอามาตัวละบอก
แม่ดูได้ยัด นอกนอก เลยkita tadi an ban
เลยไอ้จัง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 
อย่าเลย
Nam jog buat
ว่าอันดงอ่ะนะ
อ๋ออันนี้จะเป็นเงิน
Kita tadi ban.
น้ำ
กินเอา
เงินเวียดนาม
Hả?
Dia kena rap
Kacak
เเปิดไว้แล้วก็เรียงเป็นระบบระเบียบ เพราะว่ามันลายเด้เรียง ตามลำดับก็บ่ได้อีกนะ
วางนี่เลย แม่กระเชียง
กูจ้ามไอ้ปอ
เอาตัวใหญ่เขาได้ เออตัวใหญ่เขาไป
โอ้ยละโน่
หมดหมด ละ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 เดี๋ยว โหตำรวจดูลีโล
ที่นายยุ่งไปตรงที่นายยุ่งไปดู
หมดแล้วใจ
โอ้ยละบามอนยุ่ง ยุ่งโน่
เจ้าเขาว่างอยู่คือกันนะ
นี่น้องกัน
ว่างไว้แน่เลยนะ
ที่น้อง
วิชิกอบด
ชิมก็ดอก เชื่อจำนะ
เยอะเยอะมั้ย
เยอะละเยอะ
อีเบอร์
ปองดอนนี่ติ้นได้หลัง
นี่เนาะอีกเป็นหลังหนึ่ง ของตระกูล ตัวนี้นะเนาะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเฉพาะผู้ที่เสียชีวิตแบบเกิดอุบัติเหตุนะเนาะแต่เขาจะแยก หลังต่างนะ จะเป็นหลังภายหลังมันนะ
Mẹ
โดช่องบ้าน เบอร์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  ช่องช่อง
Mẹ ta là
ตุ๊ต่อตุ๊ต่อตุ๊ต่อ
Đó tùn à.
ตัวนี้เป็นกระเจ้าเขาเป็นคือกัน
กลางกลางบาน เออรับ
สักดา
เอ๊ะเนาะเอ๊ะตัวเวียง
เอ้ตัวเวียงตัวโรช่างเอ้ตัวเวียงตัวโรช่างเดี๋ยวหมด
ดูลีเสียดูลีลงสิ เนี่ย
เยอะ
Là lô hôi bẻ dày lòi đôi kim mà to rô lòi đểผ่านง่ายเลยlô hôi ทุกสิ่งอย่างแม่นชุดขึ้นกับง่ายขึ้นกับเปอร์ ขึ้นกับกุยางเพราะว่ากุยางกิบตาจาต่อนะแฮแล้วชุดอันแทนโดนอันเจียม ไอ้เกียมามาแฮโยนแล้วก็เจรอันอันโรแฮแปโรเลยโลโฮยเฮ็ดเกละเมืองกุยา
เอาเอานี่ก็เพิ่นย้ายมาอีก
เออจุดปีตาจุดปีตาเรียวโนล่ะ
ว่าตระกูล ปูนสายซอยนี่
นับแต่วันที่สิบหก
โยโยโยละตะกี้ตะกี้
คนที่เสียชีวิตใหม่นี่มีสองอ่ะ
รับรับรับ
มีสอง
อ้าวอ้าว รับ
เออที่เอาขึ้นมาเบิดเลยตัวนี้
รออยู่รออยู่
สองปี
ดวนมายินแกหมดตัวบ่
เออ
เละ ดวนดวนเรื่องเก็บอมอทางก็เตี้ย
อัน อันสิ่งเรื่องโนละ
แต่อมอกันโดบ่
ร้อยแวล
น้ำเปิ้ลแล้วติงหมดเจ็บนันโดโดดวนประตูนอัน
แทนโนละจำนวนครอบครัวตะแวลแฮละ
นันโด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 
เรื่องที่พบครอบครัวเกละร้อยครอบครัวหนึ่งอ่าหกล้าน
เรื่องวัน เอ้ประตูนก็จะนันโดโดว่าไปรัว
หกล้านครอบครัวหนึ่ง เกละร้อยดาแวล
นันโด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 
ละกันนาติ้งจากหกล้าน
รัวแต่เบารัวแต่เบารัวแต่เบา
คูณเอา เกละร้อย อันตะแวล กี่ไหลมาร้อยอันตะแวล เกียนหกล้านเนี่ยเดี๋ยวประจุงบอกแล้ว หนึ่งแล้วแม่นโยนดาแวล อันบาร์แวล เออเป็นกระเรียเป็นกระระเลลี เลชีวิตกีลอย
เอามาเดี๋ยวมันจะเอาเครื่องคองมาไว้อะนะ
ลายมู ลาดากุม เกนื้อปลาในรวมเกเราแบ่งสามพูน ส่วนว่าครอบครัวแต่ละครอบครัว เอชั่วชั่วบ่ม กำปราบบ่ม ครอบครัวไม้บนบานจิตล้านละโทยครอบครัวไม้บนแปดจิตล้านละโทยอันกี้เราดักอันยันดักครอบครัว เออเจียมเคยชุดครอบครัว
น้ำหมอ
โอเค โยนน้ำหมอหมอชุดครอบครัวชวนว่าอันจุ่มให้ดูของโยนแวลนางจอมเมื่อกี้โยนแวลบาร์แวลเออละมุย อ่าตอบชุดชุ่ม ตอบพักษาความสงบ ไอ้เกละก็ให้โยนตุยเละละบาร์เบยละตัลมันตะละก็ให้โยนละยัลปรางเกเลยนับแต่เชอะละตะกี้ปรางเกเอ้ยนับแต่เรียนับแต่บอยนับแต่มีนับแต่เชี่ยวนับแต่ฮืดนับแต่แจ้ ไอ้กี้นับแต่เรียนับแต่กระละปรานรวมจุงกี้เลยละประยัลละตะกี้กี้ละมอบดาแวลมอบบาแวลละมอบดาจุง
เจ็ดช่วยนะปึ้ง โยนเนี่ยตู้นั่นไปชุบให้โยนให้ไปชุบอัน
โอ้ย
กูเรื่องนะง่าย
เอาไม่เป็น
เนี่ยมันดูนะมันตัวเนี่ย
อ่านนะ ตวนเอามา แย่แย่ด่วนแย่ แย่ด่วนโอ้ก็มาย่อยแย่ที่โจร
กำลังเอาเครื่องของมา วางไว้ เพื่อมอบให้ คนตายเอาไปใส่
เนี่ยพวกกันไปแรง
อันนี้เลยเป็นภาพบรรยากาศในการ บุญปือเนาะ ของหมู่บ้านอะไรใหญ่ เมืองสะหม้วยแขวงสาละวันนะ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศตั้งแต่นะขุดค้นมาจากปราสาทแล้วก็ได้เอาขึ้นมาเก็บไว้ร่วมกันอยู่นี่แหละเนาะ อันนี้เป็นมือสุดท้ายเนาะเป็นมือที่สี่ หลังจากเพิ่นเอาเขาไปหมู่บ้านไปเลี้ยงหมู่บ้านแล้วก็จะเอากลับคืนมา ก็ได้เอามาเก็บไว้อยู่นี่รวมกันเฮ็ดเป็นเรือนหลังใหม่ของบรรพบุรุษเพิ่นในตระกูลเลยจะเฮ็ดเป็นหลังเป็นหลังเก็บไว้นี่แหละญาติพี่น้องแต่ละเขตแต่ละบ่อนเข้ามาตอนนี้เพิ่นกำลัง เอาเครื่องของมา ส่งให้ว่าซั่นนะตามภาษา ของเพิ่นนะ เอามาส่งให้แล้วก็ถอกเทลงดินลงหยังไปเนาะ มอบไว้ให้กับ ผู้ที่ล่วงลับไปนะอันนี้ก็ เป็น วัฒนธรรมของ พี่น้องชนเผ่าปะโกะ อันนี้ก็เป็นวิดีโอหนึ่งเด้อเนาะหวังว่าวิดีโอนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อ เอฟ ซี ที่ได้เบิ่งที่ได้เห็นบางคนที่บ่เคยเห็นนะ ก็ดีใจที่มีโอกาสได้มาแบ่งปันให้คนได้เบิ่งได้เห็นเด้อหวังว่าวิดีโอนี้ก็จะเป็นประโยชน์แต่ สำหรับพวกเรา ของสำหรับ FM เนาะวิถีไทยบ้านก็ ขอฝากวิดีโอนี้ไว้กับทุกคนเด้อเนาะคนเห็นวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะกด แชร์กด ซับ กดกระดิ่งเพื่อติดตาม FM วิถีไทยบ้านเพื่อเราจะได้มีโอกาสได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมภาษาแต่ละท้องถิ่นแต่ละวัฒนธรรมให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นเอาสำหรับวิดีโอนี้เราจะขอจบเพียงเท่านี้เด้อบ๊ายบายทุกคน หลังจากมอบเครื่องมอบของจุดธูปจุดเทียนนะเนาะเออ ก็สิได้ลาได้จากกันแล้วบัดนี้เนาะเออ มอบเครื่องมอบของ ต่างๆก็ถือว่าอันเสร็จสิ้นแล้วก็เริ่มกลับเมื่อหมู่บ้านแล้วบัดนี้ เอา อันนี้เป็นภาพบรรยากาศเนาะ การเป็นเฮ็ด บุญละปืบเนาะบุญละปืบ ที่ภาษาชนเผ่าอ่า กะโดหรือปะโกะเพิ่นเว้ากันน่ะนะ ความหมายของเฮาก็คือเป็นบุญใหญ่ปราสาทแหละ เออ
เนี่ยคือกูเปิดกับลูกยาละโจ้
<laughs>
มวยไปอัดสันโดมวย เวียง
โดโดลีกันจารโดลีกันจารโดลีกันจารโดโดกันจารเทียมเก เกเกลันโด เกลันโด เก.